สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหวานและมาริดีไซน์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้หวานอยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัยการ์เด้นวิวปทุมของเรานี่เองนะคะ ก็คืออยู่ใกล้ออฟฟิศของเรานิดเดียวเองค่ะ คลิปนี้จะพามาดูผ้านะคะที่อยู่ในโปรโอเจ็บนะ <laughs> ผ้าที่อยู่ในโปรนะคะ ที่ลูกค้าต้องการความแบบทึบแสงมากๆนะคะ แบบทึบแสงแบบ 90-100% เลยนะคะ ก็คือผ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะค่อนข้างมืดมากๆนะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับห้องนอนโดยเฉพาะเลยค่ะ แต่ถ้าสำหรับห้องอื่นแล้วลูกค้าอยากได้ความมืดความทึบแสงด้วยก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผ้ากันรังสี UV นะคะ กันแสงได้ 90-100% เลยค่ะ ค่อนข้างมืดมากเนาะ อันนี้ที่เป็นผ้าที่อยู่ในโปรโมชั่นที่ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มตังค์นะคะ อันนี้ก็เรื่องผ้าจบไปแล้วนะคะ เรื่องที่2นะคะที่จะพามาดูวันนี้ก็คือม่านลอนรางเทปนั่นเองนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วคือเป็นรางที่ยอดนิยมมากๆ แล้วลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่ารูดลื่นไหม รูดติดไหมก็ลื่นมากๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็นความลื่นไหม คือแค่สะบัดแบบปลายนิ้วนะคะ ก็ลื่นปลืดลื่นปลืดมากๆ แล้วส่วนวิธีการแกะเนี่ยก็ต้องขออภัยนะคะ ตอนนี้คุณแม่ท้องปีนแกะให้ดูไม่ได้นะคะ แกะง่ายมากๆนะคะ ก็คือเหมือนแบบเป็นกระดุมเนาะแล้วก็ดันขึ้นไปแบบกึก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 คือแบบเสร็จแล้วเอาไปลงเครื่องซักได้เลยนะคะ คือแบบง่ายมากๆ อันนี้ก็คือลอนรางเทปนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ลูกค้าเห็นมีความเว้นนิดนึงเนาะ อันนี้นี่เลยค่ะอยากให้ดูนะคะ อันเนี้ยหมู่บ้านศุภาลัยนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีบัวฝ้าให้รอบเลยนะคะ เวลาติดผ้าม่านแล้วแน่นอนนะคะผ้าม่านรางของเราเนี่ยจะไม่ชิดฝ้านะคะ จะไม่เหมือนโครงการบ้านอื่นที่เขาไม่มีบัวเนาะ ก็จะมีความเว้นอยู่ประมาณ 5 เซนนั่นเองนะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ นี่เลย ปิดไว้ก่อนนะคะ แอบปิดไว้ก่อน แสงจะได้ไม่จ้ามากนะคะ และอยากให้ดูอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีไอเดียในการแต่งบ้านนะคะ คือเลือกผ้าม่านโทนสีเข้มทึบแล้ว จะติดมูลี่สีอะไรดีนะคะ ถ้ามูลี่ไม่เลือกเป็นโทนสีอ่อนนะคะ สามารถเลือกเป็นโทนสีใกล้เคียงกับผ้าม่านแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีความตัดเทปลงมานิดนึงนะคะ สีตรงเทปเนี่ยไม่ต้องไปเข้มมากนะคะ ก็คือเป็นโทนสีเทาเหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นเทาที่แบบเข้ากันกับมูลี่ไม้แบบนี้นะคะ อันนี้มูลี่ไม้ของเราไซส์ 50 นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำไซส์ 50 เลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรารูดนะคะนี่ เวลาที่เราปรับใบอยากจะได้แสงแบบนี้นะคะ แสงก็จะเข้าได้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะสว่างแบบนี้เลยเนาะ แต่ถ้าเราอยากปิดก็คือ อันนี้ก็คือค่อนข้างทึบนะคะ นี่ทึบประมาณ 80% นะ แสงที่มันจะลอดได้ก็คือแบบมีแค่ นิดหน่อยตามร่องใบแค่นั้นเองนะคะนี่ก็คือข้อดีของมูลี่ส่วนถ้าเวลาเปิดอยากจะเปิดดึงขึ้นไปสุดก็สามารถทำได้นะคะโดยใช้แค่โซ่วนแค่เส้นเดียวแบบนี้เลยค่ะไม่ว่าจะปรับใบนะคะหรือดึงขึ้นดึงลงก็สามารถใช้แค่นี้ได้เลยเนาะส่วนบานเล็กที่เราข้ามมาแบบนี้ถ้าไม่อยากติดมูลี่นะคะเพราะว่ามูลี่เนี่ยราคาก็จะสูงกว่าตัวม่านพับเนาะก็ถ้าไม่อยากติดมูลี่ก็สามารถติดเป็นม่านพับแบบนี้ได้ซึ่งอยู่ในโปรโมชั่นของเราเหมือนกันนะคะยกเว้นลอนรางเทปและมูลี่นะคะที่ลูกค้าต้องเพิ่มต่างหากเนาะก็อันนี้อยู่ในโปรนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถส่งรูปถ่ายนะคะหรือลูกค้าที่วัดไว้แล้วก็สามารถส่งขนาดมาได้เลยแต่ถ้าไม่ได้วัดก็สามารถส่งรูปถ่ายนะคะทุกจุดเลยที่ลูกค้าต้องการทำผ้าม่านนะคะที่ประเมินราคาในโปรโมชั่นเนาะสามารถส่งรูปถ่ายมาประเมินราคาก่อนได้เลยค่ะแล้วก็มีโปรลงหน้าเพจนะคะมีของแถมใดๆก็คือแอบไปติดตามหน้าเพจได้เลยค่ะสนใจก็สามารถจองไว้ก่อนได้เลยแล้วก็มาวัดออกแบบให้เลือกผ้าหน้างานแบบนี้นะคะแล้วก็ติดตั้งก็จะได้ม่านสวยๆแบบนี้เลยค่ะส่วนลูกค้าที่ติดตามทางช่อง YouTube ก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ LINE @malidesign ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ